ข้าวที่กินอร่อย ข้าวที่ไม่ต้องซาว ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุกๆคำ
シャキシャキと。
ข้าวที่สะอาด
อืมเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
ข้าวที่กินจนหมดและอยากจะเติมอีกสักจาน
สุบเข้าไป
おいしい。
สวัสดีค่ะเมาส์มอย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 นะคะวันนี้เรากลับมาทำอะไรเอ่ยจะบอกว่า เรานะคะไปร้านอาหารมาแล้วเราก็ไปกินสิ่งนี้มาเว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วมันอร่อยเราก็เลยอยากทำให้คนในบ้านกินแล้วก็ทำกินเองด้วยนะคะนั่นก็คือมีมากุโร่เป็นแบบด้งแต่ว่ามันจะ เป็นก้อนคือปกติมันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะเนกิมากุโร่ใช่ไหมคะเนกิมากุโร่เนี่ยตัวมากุโร่มันจะเป็นปลาแบบสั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 บละเอียดใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่มันจะเป็นปลามากุโร่ที่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะมีมากุโร่ซึ่งอันนี้นะคะก็จำกันได้ไหมเราเคยไปเที่ยววากายามาแล้วก็เอาปลามากุโร่มาอันที่แช่แข็งไว้นะคะก็เอาออกมาละลายโดยเราจะละลายโดยการแช่ลงไปในน้ำนะคะไม่เอาไปเข้าตัวไมโครเวฟเพื่อละลายนะเพราะว่า อยากให้มันค่อยๆละลายมันจะอร่อยกว่านะคะ แล้วก็จะมีแตงกวามีหอมแดงนะคะแล้วก็จะมีงานะคะแล้วก็ โชยุและวาซาบิแค่นี้เลยง่ายมากแล้วก็ข้าวนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ข้าวญี่ปุ่นมันจะแบบได้ความหนึบๆของข้าวญี่ปุ่นนะทีนี้วิธีทำง่ายมาก ง่ายในง่ายหั่นปลาหั่นผักผสมกันเสร็จซึ่งแน่นอนนะคะคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยข้าววรรณภพนะคะข้าวเติมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และธาตุเหล็กหุงได้เลยไม่ต้องล้าง นะจ๊ะ หั่นปลากันดีกว่า มาแล้วนะคะวิธีการทำของเราก็ง่ายมากถ้าคุณมีปลามากุโร่อยู่แล้วก็เอาปลามากุโร่ออกมาเลยแล้วก็หั่นแนะนำว่าให้หั่นเป็นก้อนชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ อันนี้เรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นแบบลูกเต๋าเลยนะคะ ก็จะหั่นแบบลูกใหญ่ๆเลยจะบอกว่าฉันไปกินมาแล้วแบบอร่อยมากประทับใจรู้สึกแบบเฮ้ยมันอร่อยแล้วมันก็ทำง่ายมากเลยนี่นะคะหั่นมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เนื่องจากเด็กๆที่บ้านเรานะคะก็ชอบกินแตงกวากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นเมนูที่คิดว่าน่าจะ ถูกใจ ทุกคน ปอกเปลือกออกนิดนึงไม่ได้ปอกทั้งหมด หั่นเป็นก้อนไซส์ประมาณนี้ไปเลยนะคะ ทีนี้มาถึงหอมแดงนะคะหอมแดงเดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็ด้วยความที่เราไม่อยากให้มันเผ็ดมากนะคะ เราก็จะหั่น ไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะเอาไปแช่น้ำแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อ ไม่ให้น้องเผ็ด จะบอกว่าตอนที่เราไปกินที่ร้านนะเขาหั่นใหญ่กว่านี้นะแต่นี่เราแบบ ปราณีแล้วนะหั่นแค่เนี้ย แช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่เรารอแช่น้ำอยู่เนี่ย เราก็มาเตรียมซอสกัน ซึ่งจริงๆซอสมันไม่ได้ยากนะคะ อันนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ จะใช้รุ่นที่บ้านเราจะใช้รุ่นตัดความเค็มออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่บ้านต้องรักษาสุขภาพ มีปัญหาเรื่องไตกันสองคนนะคะ จริงๆซอสอันนี้นะ มันก็แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเกิดว่าชอบกินวาซาบิเยอะๆ ก็ใส่เยอะๆก็ได้นะคะ อันนี้เราจะใส่ไป สามช้อนโต๊ะ ส่วนของพี่ไอเนี่ยก็คือพี่ไอเขาไม่กินวาซาบินะคะ เราก็จะไม่ใส่ แค่นี้เลย ดูทรงแล้วน่าจะประมาณครึ่งครึ่งช้อนนะคะ แค่นี้เลยค่ะ โอ้ยแสบตาขึ้นตา แล้วก็เอาน้ำออกหน่อย สับแห้งหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันลงไปในนั้นเยอะ แล้วมันเสียรสชาติหมด ถ้าใครชอบกินโอบะ เราว่าซอยใส่ไปด้วยก็อร่อยนะ ดูสิ เป็นอย่างนี้น่ากินไหม นี่ค่ะ ตักข้าวมา จากนั้น ก็ เทนองลงไป ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ใหญ่โตอลังการ จากนั้นเอาซอสราดลงไปค่ะ แล้วก็งาโรย จะจ้าเสร็จแล้วน่ากินไหม นี่น่ากินไหม เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ มากุโร่ด้ง มากุโร่ใส่ ใส่แตงกวาใส่หอมแดงนะคะ จะกินให้ดูก่อนเลยดีกว่า ดูสิ คือแตงกวามันจะแบบว่าชิ้นมันใหญ่มากอะแล้วเวลากัดเข้าไปแล้วมันจะกรวบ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 คือดี อืม อืม อร่อย อืม ของเราวาซาบิน้อยไปนะ อืม อร่อย อย่าลืมนะคะ เพราะไอ้คือแตงกวาต้องสดๆ มันถึงจะอร่อย อืม อย่าลืมไปลองทำกันนะ จะบอกว่าอร่อยมากจริง เพราะเราไปกินมามันก็อร่อยนะคะ ถ้าคนที่ชอบวาซาบิก็แล้วแต่นะ ถ้าอยากกินเผ็ดๆก็ใส่วาซาบิเพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ ใครทำแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาเรียกเราบ้างนะนะคะ อยากรอดูนะ ไปละ บ๊ายบาย มอมอย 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 มอย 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 อร่อยมาก จี
うん
อืม อุ้ย
うん。
เธอกินอะไรกันนะ ฉันต้องขึ้นไปดูมุมสูง อืม ไม่อยากมอง ไม่อยากมองเลย ฉันอยากกิน หลับตาดีกว่า มองแล้วมันแสลงใจ
ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。